วิธีการสรุปของผมอธิบายก่อนนะครับ ผมก็จะเอาข้อมูลของพี่น้องอะครับ ไปสรุปเพื่อหาจุดร่วมนะครับ หาจุดร่วมแล้วก็หาความแตกต่างนะครับ แล้วผมก็เอาข้อมูลเชิงคุณภาพไอ้ที่เราพูดคุยกันนะครับ ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ คือที่ถามถามมานะครับ ส่วนใหญ่จุดร่วมสำคัญเลยที่ทุกกลุ่มตอบนะครับ คืออยากให้คงความเป็นตลาดไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ในขณะในการคงความเป็นตลาดไว้ อยากให้ช่วยแก้ปัญหาที่มันทรุดโทรมนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับ อันนี้คือ keyword สำคัญ และมันมี detail ก็คืออยากจะให้เพิ่มพวกองค์ประกอบใหม่ ๆ เข้าไป ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีมีข้อเสนอแบบองค์ประกอบใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับนะครับ กลุ่มผู้นำชุมชนและผู้แทนองค์กรท้องถิ่นนะครับ ผู้นำชุมชนก็จะเป็นประธานชุมชนนะครับ แล้วก็ตัวแทนของนักพวกของผู้นำของแต่ละกลุ่มที่อันนี้เป็นกลุ่มแรกที่ผมคุยเลยนะครับ เขาจะมองทิศทางเดียวกับไปทางเดียวกับเทศบาลนะครับ กลุ่มนี้คือจะมองเรื่องวิสัยทัศน์เทศบาลว่าเขาอยากพัฒนา อยากให้พัฒนาตรงนั้นนะครับ แต่ก็เสนอออกมาว่าให้เป็นตลาด แต่อยากให้ปรับปรุงโครงสร้างนะครับ ปรับปรุงสภาพแวดล้อม กลุ่มที่สองนะครับ อยากให้ให้เปิดเผยพวกมีแผนเทศบาลควรมีแผน มีกำหนดการชัดเจนจะทำยังไงหน้าหลังจะโยกย้ายเมื่อไหร่มาตรการเยียวยาต่างๆ คือเขาค่อนข้างมีความระมัดระวังต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ของกลุ่มผู้ค้าเดิมนะครับ คือกลุ่มนี้ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าไม่ไปไม่หนีไม่อะไรไอ้ไม่ไปจะอยู่อะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น แต่เขาขอมาตรการที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบว่าระมัดระวังดูแลเขาหน่อยนะครับ กลุ่มนี้เขาจะค่อนข้างมีแนวคิดใหม่เยอะ เขาจะมีข้อเสนอเยอะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้มีที่จอดรถ บางคนเสนอให้มีแบบ co-working space ก็คือพื้นที่แบบมานั่งทำงานได้นะครับ มีศูนย์กลาง กลุ่มต่อมานะครับ เป็นกลุ่มที่ทำงานด้านการศึกษาและศาสนานะครับ พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็จะถ้าเปลี่ยนแปลงและทำให้สกลนครดีขึ้นนะครับ ก็เห็นด้วยนักวิชาการในพื้นที่ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงครับ พวกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนักอนุรักษ์ท้องถิ่นนะครับ กลุ่มนี้ก็จะผมคุยกับพวกสิ่งแวดล้อมแล้วก็พวกกับที่ทำผ้าคามที่ดูแลวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรที่ทำเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับ ก็คือ ก็ไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนาเชิงพาณิชย์แต่อยากให้การพัฒนานั้นสมดุลยั่งยืนนะครับเขาเสนอให้มีศูนย์จำหน่ายสินค้าพื้นเมืองภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ผ้าคามเข้าไปเป็นสินค้าที่ขายอยู่ในนั้นมากขึ้นนะครับ เขาเสนอว่าไอ้ตรงนี้ต้องไม่ใช่พื้นที่แค่ตลาดแต่อยากให้เป็นพื้นที่เล่าเรื่องด้วยนะครับ อยากกลุ่มเกษตรกรนะครับกลุ่มตลาดสีเขียวนะครับ คือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขาปลูกผักแบบปลอดสารพิษนะครับแล้วเขาขายอยู่ใน หน้า ศูนย์อยู่นิดเดียวนะครับเขาก็ อยากเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะครับเขาอยากให้ตลาดใหม่เนี่ยมันเป็นตลาดแบบ ตลาดปลอดภัยอาหารปลอดภัยเป็นมีโซนตลาดนัดเกษตรอินทรีย์นะครับ แต่ว่าก็มีความกังวลเรื่องค่าเช่าไม่อยากให้แพงหรือสูงเกินไปนะครับ อันนี้กลุ่มเกษตร ต่อมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของ ท้องถิ่นของจังหวัดสกลนครส่วนใหญ่นี้จะเป็นกลุ่มนักธุรกิจนะครับผู้ประกอบการท้องถิ่นใหญ่ คือกลุ่มนี้ ค่อนข้างให้ความเห็นหลากหลายนะครับ คืออยากให้พื้นที่นี้พื้นที่ตรงนี้มันเคยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอยู่แล้วแล้วมันทำเลดีมากเขาก็อยากให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางทางเศรษฐกิจใหม่ของเมืองนะครับ จากย่านเศรษฐกิจเดิม มองว่าพื้นที่ตรงนี้มีศักยภาพ ไม่ควรปล่อยให้ทิ้งร้าง เสนอให้พัฒนาพื้นที่นี้ให้มีการดึงดูดนักลงทุนเข้ามามากขึ้น กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับและผู้พิการนะครับ กลุ่มนี้คืออยากให้พื้นที่เนี่ยเป็นแบบว่าออกแบบมาให้เป็นพื้นที่แบบเพื่อทุกคนนะครับถ้าจะทำเป็นตลาดหรือเป็นอะไรใหม่ก็แล้วแต่คุณจะมีทางลาดมีลิฟต์คนพิการนะครับมีป้ายแสงสว่างมีมุมออกกำลังกายเล็กๆมีลานกีฬาเล็กๆนะครับ กลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครับอันนี้ผมก็ลองไปคุยกับวัยรุ่นมั่งนะครับวัยรุ่นในเมือง นะครับคือกลุ่มเนี้ยเขาก็จะมองต่างกับ แต่จุดต่างที่เขาให้คือกลุ่มนี้เขาก็มองเลยว่าเขาอยากให้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นแบบ เป็นศูนย์กิจกรรมนะครับแล้วก็ อยากได้ศูนย์อาหารนะครับกลุ่มนี้ แล้วอยากได้เวทีนะครับคือเขามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะเขามีเวทีการแสดงเยอะนะครับค่อนข้างมาก นะครับเขาอยากได้พื้นที่แสดงเขาโดยปกติเขาบอกเขาต้องไปแสดงที่โรบินสันนะครับเขาก็เลยอยากได้พื้นที่ที่เขาสามารถจัดกิจกรรมการแสดงได้นะครับ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มนักธุรกิจแต่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ในพื้นที่ก็ ในสกลนครจะเรียกกันว่ากลุ่ม วาย อี ซี ใช่ไหมครับ กลุ่มนี้ค่อนข้างมีมุมมองที่ทันสมัยนะครับก็คือ แนวคิดแนวคิดเขาเขาจะไม่แตกต่างไอ้ส่วนที่คงความเป็นตลาดไว้ก็มีแต่มีแนวคิดที่แตกต่างด้วยนะครับ เสนอให้ช่วงเริ่มต้นโครงการพื้นที่ตรงนี้ให้มีค่าเช่าต่ำๆสัญญาเช่ายืดหยุ่นเป็นธรรมนะครับอาจมีช่วงแบบว่าถ้ามีหน้าร้านอย่างเงี้ยให้มีช่วงแบบทดลองเปิดร้าน สามหก เดือน อยากให้พื้นที่ตรงนี้แล้วกลุ่มนี้เขาอยากให้ทำตรงนี้แบบลักษณะของการปลุกเมืองอ่ะ ทำขึ้นมาแล้วให้ตื่นเต้นเลย ให้แบบว่ากลายเป็นที่ปลุกเมืองใหม่เพราะว่าเมืองค่อนข้างเงียบอยากให้เป็นแบบว่าเป็นลานสนามประลองทางธุรกิจเลย กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มสุขภาพและกลุ่มส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะครับอยากให้ส่งเสริมตลาดเช่นเดียวกันกลุ่มนี้ก็อยากได้ตลาดสุขภาพนะครับ ผลกระทบนะครับจากที่คุยกับพวกพี่ถ้าทำถ้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นผลกระทบยังไงถ้าด้านเศรษฐกิจการค้าถ้ามุมบวกนะครับหลายคนก็คาดหวังให้มันเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ ด้านคุณภาพชีวิตนะครับก็ถ้ามีตลาดใหม่ก็ ที่สะอาดขึ้นนะครับปลอดภัยขึ้นก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวสกลนะครับและผู้ใช้บริการเดิมผลกระทบเชิงลบก็ควรจะดูเรื่องตอนก่อสร้างนะครับฝุ่น ละอองการรบยวนรบกวนสัญจรไปมา ด้านต่อไปด้านจราจรนะครับเท่าที่คุยมาก็บอกว่าไม่พออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นผลกระทบอย่างเดียวก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังและควรพิจารณาในการออกแบบเป็นสำคัญนะครับ ด้านสังคมวัฒนธรรมการปรับเปลี่ยนโดยไม่ ดูถึงโครงการใหม่โดยไม่เหลือเค้าโครงของตลาดเก่าเลยก็เป็นปัญหาอยู่บางคนอาจจะสูญเสียความทรงจำไปนะครับว่าตรงนี้เคยเป็นแหล่งวัฒนธรรมก็ควรจะจัด ให้มันโดยคำนึงถึงความเป็น ตลาดเก่าอยู่ด้วยนะครับ วันนี้มันไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นตามภาพตามอะไรมันคือการนับหนึ่ง เทศบาลต้องเอาข้อเสนอไปใส่แผนซึ่งวันนี้ผมมาสรุปให้พวกพี่ฟัง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการสื่อสาร เราอาจจะต้องมาทำโรดแมพร่วมกันช่วงไหนควรเป็นยังไงไม่ให้รบกวนกันในเนี้ยวางแผนหลังจากเนี้ยถ้าจะนับสอง เราอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาเพื่อดูแลโปรเจกต์เนี้ยโดยเป็นตัวแทนของทุกกลุ่มจะออกแบบยังไงต่อจะก่อสร้างเฮ้ยเราจะได้เรียนรู้ต่อว่าเราจะทำยังไงต่อและเพื่อให้งานขับเคลื่อน
โครงสร้างอัตลักษณ์ควรจะมี เพราะอะไร เพราะมันเป็นเหมือนจุดเขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์คของของจังหวัด
ของเมืองครับ
นะครับ ให้ให้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย ให้คนเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรม ให้คนเข้ามาเรียนรู้ประเพณีต่างๆของของจังหวัดให้มากขึ้นนะครับ มันเป็นเหมือนกับการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ ศูนย์กลางของจังหวัดสกลนครด้วยครับ
ครับผมครับ
ในสิ่งที่ท่าน detail ออกมานะคะ ภาวนาอยากให้เป็นแบบนี้จริงๆถ้าเป็นได้แบบนี้นะคะถือว่าจะเป็นจุดรวมทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยเราไม่ดึงดูดเฉพาะคนสกลนครแต่เราจะดึงดูดคนที่มาศึกษาดูงานนะคะหรือมาท่องเที่ยวนะคะ ไม่ให้เลย ในจุดตรงนี้ของเราไปนะคะให้เป็นจุดเศรษฐกิจเป็นจุดดึงดูดให้ ประชาชนมีรายได้นะคะมีการนำสิ่งเสนอสิ่งดีๆนะวัฒนธรรมนะมีทั้ง กลุ่มของแม่บ้านนะที่มีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาโชว์นะคะ เราก็จะสามารถนะโชว์เรียกว่าอะไรนะนวัตกรรมของชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านออกมาโชว์ด้วยในจุดตรงนี้
ครับครับ
นะคะ
ครับ
เห็นดีด้วยค่ะแก้ไขอย่างเดียวคือที่จอดรถ
ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่างอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับว่าตัวดีไซน์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของจริงนะครับ มันเป็นแค่ concept ว่าควรจะทำยังไงต่อไปจริงๆมันยังมี ยังมีอีกข้ออื่นๆเราแค่นับหนึ่งกันว่าเราอยากได้โซนยังไงจริงๆมันต้องมีมันยังมีข้อเสนอของทุกกลุ่มที่ให้ดูแลสี่สิบห้าครัวเรือนด้วยซึ่งมันก็ต้องว่าจัดพื้นที่อีกว่าเขาจะอยู่ยังไงอะไรแบบไหนต่อไปด้วยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการพิจารณาต่อไปของพวกพี่ๆนะว่าพี่จะทำงานขับเคลื่อนกับเทศบาลกันยังไงต่อนะครับ แล้วก็ มันเป็นมันเป็นแค่การนับหนึ่งห้าโซนคือผมก็สรุปเอาจากความคิดพวกพี่อะว่าพี่อยากได้ห้าโซนเนี้ย ซึ่งเวลาก่อสร้างจริงๆหรือทำจริงๆเนี่ยมันจะได้ตามนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่แน่เพราะมันสามไร่มันไม่ได้ที่ใหญ่มากแต่ว่าที่อยากได้จริงๆอะผมก็พยายามบรรจุไว้นะครับเพราะมันมีบางส่วนที่สามารถตัดออกได้เลยจากที่ฟังนะครับมองว่าศูนย์เรียนรู้กับสวนหย่อมเนี่ยไอ้ศูนย์สาธารณะสีเขียวเนี่ย สกลมีเยอะแล้วจริงๆสองอะไรพวกนี้สามารถตัดออกได้แต่ก็มีข้อเสนอบางกลุ่มบอกว่าถ้าทำขึ้นมาใหม่แล้วอยากให้มันโปร่งๆแล้วก็มีสีเขียวบ้างก็อาจจะมีต้นไม้หรือการจัดสวนอะไรเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในนั้นนะครับ วันนี้ผลประชาพิจารณ์ข้อเสนอแนะจากพวกพี่ในกลุ่มวันนี้มันจะถูกแปลงไปเป็นแผนแล้วครับไปเป็นแผนเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางราชการแล้วนะครับต่อไปครับผม อ่ะมีท่านไหนอีกไหมครับ
ถ้าวันเนี้ยนะฮะโจทย์เรามันเยอะเกินไปมันใหญ่เกินไป ไม่รู้ว่าจะทุบเลยดีหรือจะรื้อเลยดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากการทดลองเข้าไปใช้ก่อน เริ่มต้นจากการทำสะอาดก่อนเนี่ยฮะลองเข้าไปดูซิว่าถ้าเรากลับเข้าไปนะฮะเหมือนใช้ชีวิตเป็นปกติเนี่ย flow มันยังได้ไหม movement มันยังได้ไหมสมมติเราอยากจะเข้าไปขายของวันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราขอใช้พื้นที่โดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยผมว่าเทศบาลยินยอม สมมุติว่าเราเข้าไปขายแล้วเออปรากฏว่ามันดีมันไปได้ ผมคิดว่าดีไม่ดีอาคารตรงเนี้ยอาจจะไม่ต้องรื้อถอนให้สิ้นเปลืองงบประมาณด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าวันเนี้ยอาจจะเริ่มต้นจากว่าถ้าเรายังไม่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงเนี่ยเริ่มต้นจากทดลองใช้ก่อนปัดฝุ่นทำสะอาดนะครับกลุ่มไหนที่มีความพร้อมมีความสนใจเนี่ยลองอทำเรื่องนะฮะขอความอนุเคราะห์เข้ามาผมคิดว่าตรงเนี้ยทางผู้บริหารน่าจะยินดี แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าทิศทางมันจะไปทางไหนต่ออย่างเงี้ยครับผม
ในส่วนตัวของผมก็คงไม่ก็คงไม่ต้องมาพูดในที่นี้อีกนะก็น้อมรับในความคิดเห็นในความพิจารณ์ของทุกท่านทุกคนทุกคนมีส่วนร่วมนะครับผมเชื่อว่าสกลนครนะครับพวกเราร่วมใจกันพัฒนาเจริญแน่นอนขอบคุณครับ
นะครับนับหนึ่งเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ต้องการนะครับหลังจากเนี้ยพอเป็นรายงานได้นับหนึ่งแล้วเทศบาลก็คงจะดำเนินการต่อนะครับเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรหรือว่าจะปรับปรุงยังไง มันก็คงมีอีกหลายขั้นตอน ที่อาจจะต้องให้พวกพี่ๆเข้ามามีส่วนร่วมอีกนะครับ ที่ฟังประชาพิจารณ์มาส่วนใหญ่อยากได้ห้าโซน นะครับแล้วก็ที่เสนอเมื่อกี้ครับที่ดีมากก็คือว่าให้ไปดูน้ำหนักแต่ละโซนด้วยอาจจะต้องไปดูพวก ผลประกอบการทางเศรษฐกิจรายได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีตัวแปรเข้ามาอีกเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าผมมาฟังประชาพิจารณ์รอบแรกประมาณนี้ก่อนแต่ว่าตรงนี้จริงๆเทศบาลเสนอให้ช่วยทำรายงานเกี่ยวกับ ให้เพิ่มข้อมูลทางเศรษฐกิจในจังหวัดไปด้วยว่าหรือข้อกฎหมายบางอย่างบางอย่างทำได้ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับนั้นก็ขอ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดการประชุมวันนี้นะครับขอบคุณครับ